สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติเบนสิริแสงจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องเบนเทนครับ อยู่ป สองทับสามครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีพับผ้าครับ มันมีสองแบบนะครับมาแรกกันเลยครับ แบบที่หนึ่งก่อนนะครับ จะเอาข้างซ้ายประคบกับข้างขวา แล้วเอาแขนเสื้อพับ พับมาแล้วก็เอา แล้วก็เอาด้านล่างของเสื้อพับขึ้นมาครับ แบบนี้ก็ได้แล้วครับ ง่ายใช่ไหมครับ แบบที่หนึ่งไปแล้วเรามาดูแบบที่สองกันครับ แบบแบบที่สองเราต้องทำอย่างนี้นะครับ เอาเสื้อลงแล้วก็กลับด้านครับ มันก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาข้างขวาพับมาตรงกลาง
อืม
แล้วก็เอาข้างซ้ายพับมาตรงกลาง ก็เอาข้างซ้ายพับมาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำทำให้เสื้อมาติดกันครับ แล้วเราก็เอาด้านล่างของเสื้อขึ้นมาครับ แบบนี้เราก็ได้แล้วครับ การพับผ้าจะทำให้ผ้าไม่ยับยุยี่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย